ต่อมานะคะสำหรับคนที่ได้เบอร์สองนะคะสำหรับคนที่ได้เบอร์สองปีนี้นะคะ
สอง
ให้ระวังเรื่องของความสัมพันธ์
ยังไงคะ
ไม่ได้หมายถึงความรักอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ อืม
หมายถึงว่าการสัมพันธ์กับคนอื่นเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามที่เราจะต้องไปสานสัมพันธ์หรือ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
connect กับคนอื่นนะคะ
ค่ะ
เพราะมีแนวโน้มในแง่ของการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อน
อืม อ๋อ โอเค
นะคะ อาจจะเหมือนเราอาจจะพูดอะไรบางอย่างไป
ค่ะ
แล้วปลายทางอาจจะเข้าใจเจตนาเราผิด หรือรับสารไปผิดหรือมีการส่งสอดสารผิดนะคะ
ค่ะ รับสารผิดอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะสื่อสารอะไรก็ตาม อยากให้มีเอกสาร
อืม ชัดเจน
ชัดเจนด้วยเพื่อหรือว่าต้องมีการ confirm
อืม
มีการ recheck กันว่าข้อมูลที่เราส่งไปปลายทางเข้าใจไหมหรือว่าเวลาเรารับสารมาเราเข้าใจผิดหรือเปล่า
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องสื่อสาร
ค่ะ
confirm ทั้งสองฝ่าย
อ๋อ โอเค
นะคะ เพื่อความชัดเจน
ค่ะ
ปีนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะบอกคุณคือ อย่าไปสัญญินสัญญาอะไรที่คุณอาจจะทำไม่สำเร็จ
อืม
เหมือนเราไปสัญญาใหญ่มาก แต่เราทำไม่ได้
ไม่ได้ อืม
หรือว่ามีใครมาสัญญากับเรา เราทำไม่ได้
เราก็ทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ได้เบอร์สองนะคะ
ค่ะ
เราสัญญาอะไรกับเขา
อือฮึ
หรือเขาสัญญาอะไรกับเรา ต้องมีเอกสารสัญญา
อืม
สำคัญมากเลยนะคะสำหรับคนเบอร์สอง
ฉะนั้นคนเบอร์ สอง ก็ต้องระวังในเรื่องการสื่อสาร แล้วก็เรื่องสัญญา เรื่องอะไรแบบนี้พิเศษเลยอืม
ใช่ ก็คือสุดท้ายแล้วต้องทุกอย่างต้องมีเอกสารให้ชัดเจนคุยกันให้ชัด
ค่ะ ค่ะ
คุยกันให้เคลียร์นะคะ
ค่ะ อืม
ปีนี้นะคะสำหรับคนที่ได้เบอร์สองนะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นสายการตลาดทำ
อืม
marketing นะคะ
ค่ะ
คุณสามารถใช้กลยุทธ์สร้างความกลัว
สร้างความ
ใช้ความกลัวให้เป็นประโยชน์
อืม ค่ะ
นะคะอย่างเช่นอะไร
ยังไงคะ?
ของใกล้จะหมดแล้ว เหลือแค่ไม่กี่ชิ้น
อ๋อ
ถ้าคุณไม่เอาตอนเนี้ย
อืม
ไม่มีแล้วนะ
เสียดายนะ มันจะเสียดายมาก อืม ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
กลัวที่จะไม่ได้
อืม
สร้างความกลัวให้ลูกค้าว่า ถ้าไม่ซื้อตอนนี้กลับมาไม่มีแล้ว นี่คือความกลัวที่เราสามารถเล่นเอามาใช้กับการตลาดได้
อืม งั้นแสดงว่าคนเบอร์ สอง นี่สร้างความกลัวให้คนอื่นได้ เหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอก อย่างที่ถ้าเกิดเคยดูไลฟ์ก่อนอันนี้เราพูดในเรื่องของการสื่อสารเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะพูดอะไรไปแล้วทำให้เขาเหมือนเราไปขู่เขาหรือเปล่าหรือทำให้เขากลัว
อืม
หรือว่า
อ๋อ
เราอาจจะพูดอะไรบางอย่างเพราะเรากลัว
อืม
แต่เวลาเราพูดออกไปเราไม่ได้ดูกลัวไง เราดูเคยเห็นมาแบบคนกลัวแต่แบบอาละวาดอะ
อ๋อ ค่ะ โอเค
จริงๆเรากลัว
เรากลัวเราก็เลยอาละวาดออกไป
เราวัดออกไป
เล่นใหญ่ไปก่อน
เล่นใหญ่เป็นใช่นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้นะคะสำหรับคนได้เบอร์สองนะคะ
อืม
อย่าไปคิดมาก ถ้ามีคนนินทาเรา
อืม
อย่าไปคิดเยอะ
ค่ะ
มัน มัน มันเกิดขึ้น
อืม
นะคะ เอิ่ม เอ่อ ข้อควรระวังนะคะสำหรับผู้ชาย อันนี้ อันนี้ผู้ชายผู้หญิงจะไม่ค่อยมีปัญหา อันนี้แนะนำของผู้ชาย
ค่ะ
คือของผู้ชายจะให้ระวังก็คืออาจจะเจอสองหญิง
อืม
คบซ้อน
อ๋อครบซ้อน
อ่ะให้ระวังเรื่องนี้ อาจจะมีเรื่องของปัญหาของผู้หญิงเข้ามานะคะสำหรับ
ค่ะ โอเค
คนที่ได้เบอร์สองนะคะ
สำหรับเบอร์สองค่ะ
ให้ เอ่อ วางอย่างนี้ ปีนี้นะคะ ให้ลำดับความสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสื่อสารให้ชัดเจน
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็จะทำอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับ เหมือนถ้าเราจะคุยอะไรหรือจะอะไรก็ตาม
ค่ะ
นะคะ เหมือนจะอธิบายไงดี เหมือนกับว่า เพราะปีนี้เราต้องระวังเรื่องการสื่อสารเรื่องคำพูด
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องของการคุยสื่อสารแล้วเหมือนเราพูดมากเกินไปอะ
อืม งั้นก็คือแบบเบอร์สองก็คือต้องระวังเรื่องคำพูดด้วยเรื่องสัญญาด้วยคือเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะเบอร์สองต้องระวังเป็นพิเศษฉะนั้นมีส่ติในการพูดหรือว่าจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบนะคะเพราะว่าในการสื่อสารอาจจะถ้าผิดพลาดไปเรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้แล้วก็จะมีปัญหาในการที่แก้ไปแก้มาอีก
ใช ใช่ ค่ะ ใช่
อืม
พูดให้พอดี
พอดีค่ะ
นะคะ บางทีพูดมากเกินไปอาจจะทำให้ เอ่อ ข้อมูลสิ่งที่เราสื่อสารไปเกิดความคลาดเคลื่อนผิดพลาดก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกคนที่ได้เบอร์สอง
ค่ะ
นะคะ